มันยังไงอะห่วงเงินมากกว่า
เออหวังเงินเหรอ
หนูไม่ได้ห่วงเงิน แต่ว่าเขาถามว่าสีนี้สวยจังเลยสีอะไรคะติดทนมากเลย
งานติดพันอยู่
ไม่ได้ห่วงขายด้วยคือแบบ
กำลังเพลิน
โชว์ของมาก
เออ
แล้วพอแบบ
ว่าเรา
เราทำอะไรของเราเองแล้วเวลามีคนมาชม product เราอ่ะมันลืมไปเลยว่าเรากำลังจะตายแล้วว่า
เออ
มันก็จะมีความสุขว่าแบบมันมีความสุขกับการที่เราคนมาชมของเราถ้าเราคราวหน้า
แล้ววิ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องชมของหนูเยอะแค่บอกหนูว่าไหววิ่ง
หวานวิ่งเออ
คือตอนนั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นแผ่นดิน
แผ่นดินไหว
เราก็ผสมสีก่อนขายก่อน
ต้องเออขายของก่อน
ยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรคิดเข้ามาในหัวเลยว่า แผ่นดินไหวแล้วต้องวิ่งไปไหนก่อนนึกออกไหมเพราะว่าเกิดมาเหมือนก็จะไม่เคยเจอความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง
แผ่นดินไหว
แบบเนี้ยเราค่อนข้างน้อยเรารู้อย่างเดียวว่าประเทศไทยก็คือสึนา